สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
ลูกสารคามบ่ <laughs> โอเคเลยเอ้าใส่เสื้อไหมหรือเป็นสีแดงแจ่มแต่ มาเก็บยางลุงใหญ่ครับเมื่อนี้พอดีขึ้นน้ำมาก็เลยว่าอันสิมาอันถามข่าวอ้ายฉันดอกว่าบ่เห็นว่าบัดนี้ว่าอันเล่า
ข้าวหอม
ลุงใหญ่ก็ว่าอันนั่น ฝนตกยังค่อยสิเก็บยางซั่นว่าพี่น้องบ่าวแอร์เลยแล่นมาหาเมื่อเช้านี่ซั่นว่าเอ้า ลุงใหญ่เก็บยางซั่นเปลี่ยนใจก็เลยพอดีบ่ได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนผ้าพี่น้องก็เลยกลับมาเก็บยางซอยลุงใหญ่น้องไผเอามาฝึกงานนำพี่น้อง อนาคต
เอามาแล้ว
โอ้ยขึ้นนึงกันเหรอโยงฮะ หอมหอมมาดูพี่น้องเลยหูจักกันเนี่ยนี่หอม
โยง โยงกับข้าวหอม
อันนี้โยงอันนี้ก็ข้าวหอมเนี่ย ไป พี่น้องลุยกัน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ มา น้ำโมล่ะพี่น้อง ซอยลุงใหญ่เก็บยางห้องบ่าวแอร์บ่ทันได้เปิดอยู่จ้ะ ปะ ลุงใหญ่เก็บฮอดไสล่ะบุ ฮอดพุ่นติ ว่ามันขึ้นภูพุ่น ปะ
สวัสดีครับ
เนาะ ขึ้นน้ำมาแล้วอันเรียนมาเรามาห้ามมาเอาเก็บยางสันเอาคือบอกน้องว่าฝนตกยังค่อยเก็บสัน
เห็นบ่ ในบ้านมาให้เก็บสวนเก็บ
บอกโอ้ เอาพอสวะแล้วนะย่านะมันนะไอ
สวนแล้ว
พอดีแล้วนี่นะพอได้สวะ
เก็บอย่างบ้านคุยอะไรสวน
เอาวันนี้น้องคุดใส่
มันบ่เออพูดก็ดีว่ะ
นะ บดเครื่องซอบ คุดใส่นะยางละกำซ่องกาวกลซ่องกาวกล
ดีพูดใส่
แล้วก็วางแห้วอีกวางแห้ว
สิบ่ไรนี่
พาพี่น้องมาเบิ่งหมากลำหมากอัน ลิ้นจี่จ้ะพุ่น ป๊าด พุ่นน่ะงาหนึ่งหักลงพุ่น เบิ่งค่ะทั้งที่ เบิ่งแหน่แต่เสียดายแท้พี่น้อง หักลงน้ำงาหนึ่ง เดี๋ยวสิหาปุ่มมันสุกก่อน ปุ่มใดดีไผ สูงพี่น้องพุ่นเป็นปุ่มเป็นแซงอยู่จ้ะ ซิมมึงนะ สวนลุงใหญ่นี่มีผลไม้ทุกอย่าง พี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวหาเอาหน่วยสุกจากปุ่มก่อน อันนี้หน่วยบ่ทันสุกปานใดจ้ะ ซิมเบิ่งกัน ก็แซ่บอยู่เด้อ เบิ่งนะพี่น้อง ดกคักไรจนงามันหัก เอาอันมันเดถึงนี่ละพี่น้องเอาปุ่มเดียวจ้ะปะ รถมาเอายางไปขายแล้วจ้ะ รถผู้ซอย ของลุงนี่ได้แต่สอบใหญ่ๆเด้พุ่น <laughs> ยามขายก็เป็นตะมันล่ะพี่น้อง โลจักบาทบุเดี๋ยวนี้
ไป850
สวัสดีค่ะ
ผู้ไปขายยาง
ได้บ่ฮอด10ซ้ำ
บ่ฮอด10บ่
ได้7บ่
ของน้องเอิร์ดนำล่ะ
เอาคนละเอิญได้เยอะน้องไผ่กันมา
โอ้ย มากันเลย
มีแต่คนนม
โอ้เงินหมื่นแล้วสบายสบาย จิ๊บจิ๊บ
ไปไทยขึ้นนั่นน่ะเหรอ ไปไทยขึ้นนั่น
ถ่ายละผู้ใดโทรมา ประตูโทรมา ไปเก็บยางลุงใหญ่แล้วเลยไปตลาดจ้ะ ไปตลาดเขาก็กลับมา แต่ว่าบ่าวแอไปถิ่มไปตลาดแล้วบ่าวแอ ฟ้าวมาพาน้องไผลงไป ตกปลาจ้ะ ตกปลาพุ่นละกลางน้ำโขงเอาเรือไป ให้น้องไผก็ไปตลาดมานี่จ้ะ ได้ของฝากบักพร้าวแก้วพี่น้อง พร้าวแก้ว เตรียมเมียบ้านจ้ะ นี่ ผู้ซอยน้องจ้ะป้าน้อง ลุงใหญ่ล่ะจ้ะเพิ่นซื้อน้ำอ้อยให้พู้นน่ะพี่น้อง น้ำอ้อย4ถุง เอาเมียไหวบ่บัดนี้ ไปแจกพี่น้องทางบ้านดงน้อย ผู้ละถุงละถุงไว้กินกับข้าว <laughs> ยามมื้อเช้า ผู้เป็นเบาหวานก็กินหน่อยเอาจ้ะ แม่น้องไผเลยซื้อข้าวปุ้นมาจ้ะนี่ ข้าวปุ้น บ่ได้บีบเองเด้พี่น้อง สองเข่งจ้ะนี่ แกงข้าวปุ้นสู่ พี่น้องปากเลยนี่ล่ะกินจ้ะ อ๋อแก้วอันนี้เป็นแถมเด้อนี่พี่น้อง ของแถมจ้ะ คือทั้งหมด 3-4 กิโล แม่น้องไผเตรียมเครื่องแกงจ้ะ ข่าตะไคร้ หัวหอมกระเทียมพริกแห้งจ้ะ ไปเบิ่งต้มตีนไก่เราก่อน โอ้ปลานิ่นก็ลงไปต้มแล้วจ้ะ ต้มให้มันเปื่อยๆกัน แม่น้องไผสิต้มเครื่องแกงจ้ะ ต้มแยกต่างหากมันก็สิตักเอาง่ายจักหน่อยจ้ะ แต่เฮาใส่ เวลาแบบรวดเร็วก็ต้มใส่นำกันกับตีนไก่กับปลาเลยก็ได้จ้ะนี่ แกะ ตำใส่กันกับเครื่องแกง ยั่วเบาๆกัน แห้งบ่ได้จ้ะเต็มหน้า เริ่มสิค่ำแล้วจ้ะแต่ว่าน้องไผ่กับพ่อก็บ่ทันขึ้นมาอยู่ นี่ตีนไก่ที่แม่น้องไผ่ต้มไว้ เปื่อย เปื่อยดีคักจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะแม่น้องไผ่เปลี่ยนน้ำใหม่เลย แต่ว่าน้ำที่เราต้มปลาต้ม ตีนไก่นั่นมันก็นัวอยู่แต่ว่า ฟ้ากำลังครึ้มมาจ้ะแต่ว่าสิตกหรือบ่ตกบุ ตีนไก่เราลงหม้อไปเลยจ้ะ โอ้พี่น้อง บ่ทันได้ใส่เลือดไก่กับลูกชิ้นเด้อจ้ะนี่ แม่น้องไผ่สิปรุงก่อน ปลาแดกจ้ะ กาเอาเลย ใส่สีหลายๆ หมดนี่ล่ะ ชูรสจ้ะ ใส่พอประมาณ เลือดไก่เราลงจ้ะบัดนี้ เต็มหม้อเลยพี่น้อง มาเด้อจ้ะมาสดนำกัน กระชายกับลูกโดดเราลงบัดนี้ เสียงหม้อฟดบัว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 อยู่พี่น้อง พุ่น เทิงตีนไก่เทิงเลือดไก่จ้ะ เหลือลูกชิ้นบัดนี้ ลูกชิ้นลงเลยจ้ะ ปิดหม้อไว้ โอ้ พี่น้อง เต็มหม้อพอรอ ฮะ หอมใบกูดลงจ้ะ สุดท้าย ปรุงไว้เลยจ้ะบัดนี้ แม่ครัวมาฮอดแล้วจ้ะ
ที่นี่บอก มาแล้วค่ะ
ไปขายยางหมานบ่
มานอยู่จ้ะได้โลละ28.50 28 บาท50
โอ้ เฮ็ดแล้วแล้วน้ำยาเฮาสินึ่งข้าวจ้ะบัดนี้ นึ่งข้าวแล้วเฮาสิก้อยปลาอีก ก้อยปลานิลใหญ่2โตจ้ะ อ้าวหลานชายมาแล้วจ้ะหลานเขย
ครับ กินนะ
น้ำยา
น้ำยาข้าวปุ้นพุ่นไปซิมเตี้ย
เอาทำไปแล้วน้องหน่องเพิ่งเข้ามาเองไปซื้อขนมจีนบอก
อาจิต ไปซื้อเครื่องมาไว้แล้วก็จะมาทำช่วยอาจิตทำเสร็จก่อน
น้องหน่องไปไหนรถไม่อยู่บ้าน
เหลือก้อยปลาอีกเมนูหนึ่ง
เอาไปอัน
ทางนี้เฮาสิก้อยปลานิลจ้ะ ซอยเอา ซอยเป็นตอนแล้วก็ลวก แม่น้องนุ่นบ่ทันมาจ้ะ
เดือดแล้ว
เดือดแล้วเฮาสิลวกปลาจ้ะ
ง่ายดีเนาะลวกแบบ
ลวกแป๊บเดียวก็ได้เนาะ
แป๊บเดียว ลวกแป๊บเดียวก็ได้
ได้เวลาก้อยแล้วจ้ะ
รู้สึกว่าคนก็จะขึ้นมาแล้วนะ เสียงหมาเห่า
ฝนตกหน่อยหนึ่งจ้ะบางหันพอเย็น พริกผงเขาลง
อันนี้เข้ากันกันนะ
ชูรส นี่กระปุกชูรสจ้ะ
เราต้องเอาเพชรลายนะเพราะว่ามีลูกโดดใส่อยู่ อันนี้ของชูรส ใส่น้ำปลานิดนึง
ปลาแดกจ้ะ
ปลาร้านิดนึง เดี๋ยวเราคนกันนะ คนลายก็จะเละด้วยนี่ อ่ะเดี๋ยวใส่ก่อน มะนาว
นาวลงจ้ะ บีบบักนาวได้น้ำไหลไหลบัดนั้น <laughs> ส้มปากพี่น้อง
ไม่ค่อยเป็นน้ำปานใด
แม่น บักนาวแรง
นาวน้ำแรง ใส่เบิดซะเนาะ
หมดเลย
เดี๋ยว
เพราะว่าน้ำมันหน่อย
น้ำมันหน่อย เอาจังไดต่ออันนี้ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย หอมบัวหอมป้อมจ้ะ ใบมะกรูด หัวหอม
สมุนไพรเยอะเลย
ใส่ลงไป สะระแหน่จ้ะ หอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง
ไม่ได้เอาพริกหลายได้มีลูกโดดอยู่
กินลูกโดดจับเอา
เนี่ยมีลูกโดด อ่ะ
ได้บ่
สวัสดีครับพ่ออะไรครับพ่อกำลังเอาขึ้นมา
เอาอยู่รอลุ้นปลา
บ่ โอ้ถ้าเบิ่งปลาน้ำบ่าวแอ น้องไผ่ขึ้นมาก่อนอ่ะซิม
มาซ้อนเท่าเด็
เดี๋ยว <laughs> ว่าสิไปเอาซ้อนให้ล่ะเห็นน้องไผ่มาก่อน
ถ้าเบิ่งปลามาดิเฮา
อ่ะซ้อน
ซิมเบิ่งกันนะ
เป็นไง
แซ่บอยู่แต่ขาดเปรี้ยวไปหน่อยนึง
เอาเดี๋ยวเราจะเติมบักนาวอีกจ้ะ
ไปเติมบักนาวเนาะ
เอาบ่าวแอมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับเอลูกน้ำโขงพี่น้อง
เอาพี่วัน โอ้ <laughs> นี่ว่าน้องไผ่ว่าพ่อได้อยู่ โอ้ยแม่ละดีใจหมด
โอ้เลาะหลายหลุมขนาดพี่น้องเกือบปีนเผากับปานนั่นเรือ้
โอ
สมอควงเกือบแม่น้องไผ่ได้
ไปสามตัว
ลอยน้ำบ่ได้ลอยบก สามตัวถึงเบิดได้7ตัวพี่น้องแบ่งกันเนาะครับเนาะได้หลุมเดียวพี่น้อง
ไป
พูดนะฮอดปากพางหุ่นพี่น้องไป
ไป โอ้
เรียบฟังเลยมื้อนี้ <laughs> สมอจนเอาบ่อยู่
ได้เวลาเสิร์ฟแล้วจ้ะ เสิร์ฟล่อทีมงาน ผู้ใดมากก็ได้กิน
ไปเรื่อยๆ
อันนี้ก้อยปลาเด้อจ้ะนี่ก้อยปลา
โอ้ สวยสวย อุ้ย
บัดนี้พี่น้อง มาเด้อมาสดข้าวปุ้น
มาเด้อมาเด้อ
กับข้าวเฮาแล้วแล้วจ้ะ แกงน้ำยาข้าวปุ้น ใส่ตีนไก่ เลือดไก่ ลูกชิ้นจ้ะ ทางนี้ก้อยปลา ผักเต็มกะละมังเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นเฮาจ้ะ สองตะกร้าใหญ่ มาเด้อจ้ะมาสดข้าวปุ้นนำกันกินข้าวแลง เราแอ
ให้หวัดดีคนนี่ <laughs> เห็นกล้องบ่ได้ได้พี่น้องหวัดดีเลยได้เว้าแย่บ่
มาแล้วเพิ่นหิว
โอ้ยไปหาปลาก็ได้พี่น้อง
หั่นผัก
แขกฝั่งลาวพุ่นเขาเจ้าก็ย่านว่าไผน้อมาขามก็สิว่าเด้ได้หรือยัง เอา พี่น้องบ่ต้องใส่ผักดอก จัดที่จักหน่อยกัน
หยิบเอาเลยลูก
เอาเด้อขอตรงๆจักหน่อยพี่น้อง
โอ้ ระวังแขนเด้อ
โอ้เข้มแต่ว่าเข้มพอดีพี่น้อง
เข้มพอดีไหมว่ามังเลย
เค็มๆต้องพอดีแล้วค่ะ
เข้มพอดีนี่คือบ่เข้มอีหลีพี่น้องเข้มได้ มาครับแซ่บๆนำกันครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่สุผู้สุคนครับผม ใส่หมักผัก โกนวมใส่จักหน่อยเนี่ย
ติดตามหลังมาอีกหลายอยู่จ้ะ <laughs> แต่ว่ากินก่อนบ่หมดดอกมื้อนี้จังไดก็บ่หมด
พอรอบสองนะพี่น้อง
ยายเผ็ดได้ไหมยายเผ็ดอ่ะ
ป้าน้องเพิ่นเอาของฝากมาให้อีกจ้ะ ส้มปลา2กระปุก ขอบคุณหลายๆเด้อฝากไปหา พ่อยี่รุ่น กับของหวาน
มีของหวานพร้อม
น้ำอ้อย ก้อยปลา เป็นไง
จักแห้งล้น
ต้องเฮ็ดเข้มข้นมันจังกินกับข้าวปุ้นแซ่บจ้ะ คันเฮาเฮ็ดจืดๆมันบ่แซ่บ เอาผักใส่ ผักซี่ก็มีนี่ เอาบ่
เอาอย่างเดียว แม่น้องไผ่เบียกน้องสิสมัครเลย
ผักอีตูพร้อมเนาะ
ให้ลูกชายนี่แม่ผัก เอาบ่อ้าย
ลูกชาย
บ่เพิ่นผักนี่บ่มักแล้วว่ะ
บ่มักผักจ้ะ เป็นมาแต่น้อย
มันไม่ลูก หลับปาก เอาลูกก็ชวนด้วยไม่ไปใจหอมมันถือลูก กินกับข้าวเสียได้แล้ว
เอาในดอกเอ็ม ฝากไปแม่น้องไอ้พะน้อง ดอกอีหยังอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ก็ซื้ออย่างนะ กับทานตะวัน เอามาแต่บึงกาฬน่ะให้มา
มันได้เจ้าของอ่ะ ผิดใจบ่ เข้มข้นบ่
คน
ได้ไอ้ โอ้ฝีมืออยู่เห็นว่ากันได้ เนาะพี่น้อง
ถามน้องไผว่า ได้ปลาบ่น้องไผว่าได้อยู่พ่อกำลังเอามาพะนะ
ตัวน้อยมื้อนี้ เริ่มเป็นลมเป็นฝนพี่น้องอยู่พุ่นเกือบเขาฟังบ่ทัน เสียงเหนือเลยชุบแจ๊บชุบแจ๊บเลย โอ้เป็นยังไงพี่น้อง เริ่มชียูท้องแล้วละ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะครับเนาะที่ติดตามรับชมบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงนะครับเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาแม่น้องไผ่น้องไผ่แล้วก็ทีมงานเนาะครับเนาะ มื้อนี้อาจจะเห็นผู้เดียวพี่น้องเพราะว่า <laughs> หัวค่ำอยู่เดี๋ยวมืดๆจักหน่อยพร้อมเพรียงกันพี่น้องเอาตุ่มโฮมกันพี่น้องบ้านบ่าวแอร์สุขสำบายดีพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่ทันแล้วเวียก สวัสดีจ้า